สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Thai Zone Center วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูการรีวิวและอธิบายรายละเอียดของรถถังหลัก Type 69II อย่างลึกซึ้งซึ่งเป็นยานเกราะคลาสสิกที่มีบทบาทสำคัญในกองทัพหลายประเทศทั่วเอเชีย ตะวันออกกลางและแอฟริกาและแม้ในปัจจุบันก็ยังถือเป็นสัญลักษณ์ขององค์การออกแบบรถถังยุคสงครามเย็นที่ผสานเข้ากับการปรับปรุงด้านการใช้งานจริง โดยเริ่มจากภายนอกก่อน Type 69II มีรูปลักษณ์ที่จดจำได้ง่าย และมีพื้นฐานมาจากตระกูลรถถังโซเวียต T-54 และ T-55 โดยมีป้อมปืนหล่อทรงกลมต่ำที่ช่วยเบี่ยงเบนกระสุนได้ดี ตัวถังมีขนาดกระทัดรัดและโครงสร้างโดยรวมเรียบง่ายแต่แข็งแกร่ง ออกแบบมาเพื่อการผลิตจำนวนมากและการบำรุงรักษาที่ง่าย แผ่นเกราะด้านหน้ามีมุมลาดเอียงเพื่อลดแรงปะทะและเพิ่มความหนาเชิงประสิทธิภาพ ขณะที่ด้านหน้าป้อมปืนมีความโค้งมนและหนาให้การป้องกันที่เหมาะสมตามมาตรฐานยุคนั้น ภายนอกยังเห็นได้ชัดถึงปืนใหญ่หลักขนาด 100 มิลลิเมตรแบบลำกล้องเกลียวติดตั้งตรงกลาง ปืนกลร่วมลำกล้องและปืนกลหนักบนหลังคาป้อมปืนสำหรับการป้องกันทางอากาศและระยะประชิด นอกจากนี้ยังมีเครื่องยิงลูกระเบิดควันติดตั้งด้านข้างป้อมปืนเพื่อสร้างม่านควันหลบหลีกในสนามรบ และสายพานตีนตะขาบเหล็กที่กว้างพร้อมระบบกันสะเทือนที่แข็งแรงทำให้รถถังดูมั่นคงและพร้อมรบ เมื่อเข้าสู่ภายใน Type 69II ใช้การจัดวางลูกเรือแบบดั้งเดิมจำนวน 4 นาย ได้แก่ผู้บังคับการพลยิงพลบรรจุและพลขับโดยพลขับอยู่ด้านหน้ากลางตัวถัง มีระบบควบคุมที่เรียบง่ายและช่องมองพื้นฐาน ห้องต่อสู้ค่อนข้างแคบเมื่อเทียบกับมาตรฐานสมัยใหม่ แต่ถือว่ายอมรับได้ในยุคนั้นพลยิงและผู้บังคับการประจำอยู่ในป้อมปืนพร้อมกล้องเล็ง อุปกรณ์วัดระยะและระบบควบคุมการยิงที่ได้รับการปรับปรุงจากรุ่นก่อนหน้า พลบรรจุทำหน้าที่บรรจุกระสุนด้วยมือซึ่งรวมถึงกระสุนเจาะเกราะ กระสุนแรงระเบิดสูงและกระสุนที่ได้รับการพัฒนาเพิ่มเติม ภายในให้ความสำคัญกับความเรียบง่ายและความทนทานมากกว่าความสบาย มีระบบอิเล็กทรอนิกส์น้อยโครงสร้างเชิงกลตรงไปตรงมาและง่ายต่อการซ่อมบำรุงภาคสนาม ในด้านสมรรถนะ Type 69II ใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลังประมาณ 580 แรงม้ากับน้ำหนักตัวราว 36-37 ตันทำให้อัตราส่วนกำลังต่อน้ำหนักอยู่ในระดับที่ดี สามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีความคล่องตัวที่เหมาะสมในสภาพภูมิประเทศนอกถนน ระบบการสะเทือนแบบ torsion bar ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนขณะเคลื่อนที่ และตีนตะขาบที่กว้างช่วยลดแรงกดบนพื้น ทำให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งในทะเลทราย ที่ราบและพื้นที่ขรุขระปืนหลักขนาด 100 มิลลิเมตรสามารถโจมตีรถถังฝ่ายตรงข้าม สิ่งปลูกสร้างและกำลังพลและด้วยการติดตั้งเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ในรุ่น Type 69II ทำให้ความแม่นยำและโอกาสยิงโดนตั้งแต่นัดแรกดีขึ้นอย่างชัดเจน แม้จะไม่อาจเทียบกับรถถังสมัยใหม่ของนาโตหรือรัสเซียรุ่นใหม่ได้ แต่ในยุคของมันถือว่ามีพลังการยิงที่เชื่อถือได้ ด้านความปลอดภัย Type 69II สะท้อนเทคโนโลยีของยุคนั้นด้วยเกราะเหล็กที่ป้องกันอาวุธขนาดเล็ก สะเก็ดระเบิดและกระสุนต่อต้านรถถังรุ่นเก่า เครื่องยิงควันมีบทบาทสำคัญต่อการอยู่รอดของลูกเรือโดยช่วยบดบังการมองเห็นของศัตรู ระบบดับเพลิงอัตโนมัติในห้องเครื่องช่วยลดความเสี่ยงจากไฟไม่รุนแรง และการจัดวางถังเชื้อเพลิงภายในคำนึงถึงความสมดุลระหว่างพื้นที่และการป้องกัน แม้จะไม่มีเกราะคอมโพสิตหรือระบบป้องกันเชิงรุก รถถังคันนี้ก็อาศัยความคล่องตัว รูปทรงต่ำและการใช้ภูมิประเทศอย่างเหมาะสมเพื่อเพิ่มโอกาสรอด จุดขายที่โดดเด่นของ Type 69II คือการเป็นรถถังที่ออกแบบมาเพื่อการส่งออก โดยมอบความสมดุลระหว่างราคาความง่ายในการใช้งานและสมรรถนะการรบที่ยอมรับได้สำหรับประเทศที่ไม่สามารถจัดหารถถังระดับสูงราคาแพงได้ มีการปรับปรุงสำคัญจากรุ่นก่อน เช่นเครื่องวัดระยะเลเซอร์ความสามารถในการรบกลางคืนที่ดีขึ้น ระบบควบคุมการยิงที่พัฒนาและการรองรับกระสุนสมัยใหม่อีกทั้งความเรียบง่ายทางกลไกยังช่วยลดภาระการฝึกและการบำรุงรักษา ความพร้อมของอะไหล่และความสามารถในการทำงานในสภาพอากาศรุนแรงยิ่งเพิ่มความน่าสนใจ ในด้านราคา Type 69II มีต้นทุนต่ำกว่ารถถังตะวันตกร่วมสมัยอย่างมาก โดยราคาส่งออกในอดีตประมาณ 1-2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับรุ่นและแพ็กเกจสนับสนุน ทำให้หลายประเทศสามารถจัดหากำลังยานเกราะได้โดยไม่กระทบงบประมาณอย่างหนัก และในบทสรุป Type 69II อาจไม่เทียบเท่ารถถังหลักสมัยใหม่ในด้านการป้องกันขั้นสูงหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ แต่ถือเป็นบทสำคัญในประวัติศาสตร์ยานเกราะ ที่ผสานแนวคิดการออกแบบของโซเวียตเข้ากับการผลิตของจีนและการปรับปรุงเชิงปฏิบัติ มันมอบพลังการยิงที่เชื่อถือได้ ความคล่องตัวที่เหมาะสม และการป้องกันในระดับที่ยอมรับได้ในราคาที่เข้าถึงได้ และยังเป็นเครื่องเตือนใจว่าประสิทธิภาพในสนามรบไม่ได้ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีล้ำสมัยเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงความสมดุลความทนทานและความเหมาะสมกับยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจของแต่ละประเทศด้วย